สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจเขาบอกว่าการทำธุรกิจนี้นะครับปัจจุบันนั้นต้องสร้างสรรค์ธุรกิจให้มีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมการมีส่วนร่วมรับผิดชอบสังคมโดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับสถาบันศึกษานั้นเป็นเรื่องน่าสนใจครับวันนี้ครับผมมีสมาคมนะครับที่เห็นความสำคัญที่จะต่อยอดธุรกิจและมาร่วมกับการศึกษาโดยเฉพาะเด็กๆอาชีวะ ซึ่งการทำนี้ได้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับมาช่วงเวลาหนึ่งอยากจะต่อยอดให้ได้ทั้งประเทศครับ ผมไม่รอช้าครับวันนี้ผมได้เรียนเชิญท่านนายกสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยหรือเรารู้จักคือ TEMCA ครับพี่บุญยศักดิ์เกียรติจรูญเลิศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นผู้บริหารสถาบันการศึกษาเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีท่านดร.ศันสนีย์ สายะสนธิครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ทั้งสองท่าน
ครับ
เอ๊ะเราในปีนึงจะเจอกันครั้งเดียวหรือไงครับพี่
ครับคุณปูครับ
จิตใจทำด้วยอะไร
<laughs>
<laughs> โอ้โหผมเห็นเขาส่งข้อมูลมาให้ผมเนี่ยถึงความสำเร็จของการทำโครงการ TEMCA CCSV
ครับ
ร่วมกับสถาบัน อาชีวศึกษาเนี่ย น้องๆนี่ได้ประโยชน์มากเลยนะท่านผอ.
มากเลยค่ะ
อยากให้ทำต่อแล้วเมื่อกี้คุยกับพี่บุญยศักดิ์บอกว่าจะทำถึงทั่วประเทศเลย
แน่นอนค่ะ
ครับ
อ้าวก่อนอื่นเลยผมอยากให้พี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าแนวคิดเริ่มจาก CSV ก่อนนะ
ครับ
มันมีแนวคิดมายังไง
CSV เนี่ยจริงมันมาเดิมทีเดียวนะครับคุณปู เรารู้จักคำว่า CSR
ครับ
ครับ CSV เนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราทำอะไรแล้วเนี่ย ต้องมีตัวชี้วัด ผลลัพธ์ ครับ เป็นโครงการที่ CSV มาจากคำว่า Creating Share Value เป็นไทยผมก็เลยบอกว่าความหมายว่าร่วมกันสร้างสรรค์
ร่วมกันสร้างสรรค์
คุณค่าสู่สังคมครับ
ร่วมกันสร้างสรรค์คุณค่าสู่สังคม
ครับ
ขยายความหน่อยฮะ
การที่เราจะร่วมกันสร้างสรรค์คุณค่าสู่สังคมเนี่ย มันก็เป็นความคิดอันหนึ่งของไมเคิล อีพอร์เตอร์นะครับเขาก็คิดถึงโครงการนี้ว่าเมื่อก่อน
ครับ
เราจะทำอะไรเพื่อสังคมเรามักจะทำ CSR เนาะเราไปปลูกป่า
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์กลับมาอย่างธุรกิจเราอย่างไร
อ๋อ
CSV นี่ว่าเราทำอะไรไปให้สังคมแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรกลับมาให้ธุรกิจเราเติบโตไปสู่ความยั่งยืนไหมครับ ครับ
ก็คือต้องติดตามผลอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ให้มีผลลัพธ์ที่ชี้วัดถึงความสำเร็จของเราด้วย
ครับ
โอ้โหนะครับในส่วนของอาชีวะนะครับท่านผอ.ครับไปรู้จักกับ TEMCA เขายังไงฮะถึงได้มาร่วมมือกัน
ค่ะต้องนำเรียนก่อนนะคะว่าทาง TEMCA กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ย
อืม
ย้อนไปตั้งแต่ อดีตรัฐมนตรีท่านเก่าที่พยายามจับคู่สถานประกอบการชั้นนำแต่ทาง
ครับ อืม อืม
TEMCA ไม่ได้มาเพียงสถานประกอบการเดียวแต่มาในนามสมาคม เพราะฉะนั้นสอสก็เล็งเห็นว่าถ้าในรูปสมาคมเนี่ยมีพลังมากกว่า
อืม
ที่จะร่วมกันผลิตและพัฒนากำลังคน
อ๋อ แต่ก่อนเขาจับคู่กัน1 ต่อ 1
ใช่ค่ะสอสกับบริษัท
แต่นี่ทางพี่บุญศักดิ์นี่นะครับมาทั้งสมาคม
ยกมาเลย
ครับ
โอ้โห เออมันน่าจะได้ผลมากกว่านะ
แน่นอนนะคะ
อืม
เพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้าร่วมมือกับสมาคมบริษัทต่างๆที่ภายใต้สมาคมเนี่ย
อืม
มีเยอะมากพร้อมที่จะ
อืม
support แต่ละวิทยาลัยที่จะร่วมกันผลิต
อืม
กำลังคนให้มีคุณภาพได้ค่ะ
ครับพี่บุญศักดิ์ครับสมาคมเนี่ยที่พูดถึงนะช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยเนี่ยอยู่ในองค์กรเนี้ย มีกี่ชื่อกี่บริษัทประมาณการได้ไหม
ประมาณ500กว่าบริษัท
ว้าว
เห็นไหมคะสอสได้ประโยชน์มาก
โอ้โหได้ประโยชน์เลยนะร้อยบริษัทมันแบ่งยังไงบ้างครับกลุ่มบริษัทเหล่านี้
มีเป็นผู้รับเหมาไฟฟ้าเครื่องกลนะครับในประเทศเรามีจำนวนในนั้นนะประมาณเกินครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นบริษัทมหาชนอยู่หลายสิบบริษัท
อ่า อืม โอ้โห
ครับ
โอ้
มีผู้ผลิต
อืมอืม
นะครับแล้วก็มีผู้จำหน่ายมีผู้บริการรวมกันประมาณ500กว่าบริษัท
อืม นี่4กลุ่มเลยนะครับทั้งผู้ผลิตผู้รับเหมาผู้จำหน่ายผู้ให้บริการ
ครับ
รวมอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
โอ้โห น้องๆนี่โชคดีนะฮะ
โชคดีค่ะ
เอ้าแล้วอาจารย์ไปต่อยอดไงท่านผู้อำนวยการ
ในส่วนของเรานะคะวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีเราเปิดสาขาเทคนิคการจัดการอาคาร
อืม
อันเนี้ย ก็จะมีบริษัทที่ ทำเรื่องการจัดการอาคาร
อืม
มา เราเปิดสาขานี้ขึ้นมา บริษัทที่อยู่ด้านนี้ก็จะมา support เราเด็กๆที่ได้เรียนสาขานี้นะคะ มีความรู้ตั้งแต่อ่านแบบอาคารนะคะ
อืมอืม
แบบไฟฟ้าสุขาภิบาลเครื่องปรับอากาศในอาคารสูงเขารู้หมดเลยอะไรที่บริษัทนี้ไม่มีแต่เกี่ยวโยงกับอีกบริษัทหนึ่งทางสมาคม
อืม อืม
support เราหมดเลยค่ะ
นี่เหมือนกับให้น้องๆเดินเข้าบริษัททำงานย่อยๆเลยนะพี่บุญศักดิ์
ครับ
พร้อมที่จะเดินออกไปทำงานจริงเลย
ครับ
โอ้โหผมได้ข่าวว่าพี่มีเขาเรียกอะไรนะ center เรื่องศูนย์การเรียนรู้ด้วยเหรอ
มีด้วยครับ เรียนเพิ่มอย่างนี้ว่าสมาคมเนี่ย ช่างเหมาไฟฟ้าเครื่องกลเนี่ย จริงผู้ประกอบการของเราเนี่ยก็ทำงานรับเหมาอาคารโรงงานนะครับ
อืม
ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ย ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีแล้ว เราก็ติดตั้งมาเรื่อย
อืม
ก็มีปัญหาในเรื่องของแรงงาน
อืม
ปัญหาในเรื่องการติดตั้งเพราะเราเป็นปลายทางนะครับ
อืม
พี่คุณปู่ครับเราจะส่ง
ครับ
คุณภาพงานไปให้กับท่านเจ้าของงานเนี่ย
อืม
เราจะเป็นคนรับงานมาจากคนออกแบบ
อืม
รับมาจากคนที่ผลิตสินค้า
อืม
แล้วเราต้องใช้แรงงานด้วยคราวนี้ปัญหาพวกนี้คุณภาพจะเกิดขึ้นได้
อืม
ไม่ใช่เกิดจากการออกแบบที่มีคุณภาพโอเควันนี้วิศวกรนะครับบ้านเราค่อนข้างเก่งนะ
อ้าวเก่งแล้วมีมาตรฐาน
แต่ผลิตภัณฑ์ของเราเอ๊ะมีมาตรฐานไหมมีการทดสอบไหม
เออ อันนี้ไม่น่าห่วง
อันนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่นิดหน่อย
อืม
<laughs> เป็นห่วงนิดหน่อยเป็นห่วงนิดหน่อยถัดมาก็คือแรงงาน
เออ เออ
แล้วก็คนที่ดูแลในเรื่องของขึ้นมาระดับพวกระดับชำนาญการเป็นวิศวกรที่อยู่ตรงนี้
อืมเออ ครับ
เราไม่มีมาตรฐานที่เชื่อมโยงกันทั้งหมด
อ๋อ
ทีนี้ ช่วงโควิดนะครับ
อืม
ก็เกิดปัญหาโควิดขึ้น สมาคมช่างเหมาก็เลย ดำเนินโครงการนี้ขึ้นว่าเรามาร่วมมือกันไหมมาทำคู่มือการติดตั้ง
อืม บุกถึงสถาบันการศึกษาเลยทำงานร่วมกัน
ไม่ ทำคู่มือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน
อืม เออ
เช่นเราเชิญ หน่วยงานของรัฐการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวง
ครับ อืม
การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม
ตัวแทนจากสภาวิศวกร
อืม
จากวสท.จากภาคการศึกษาจากผู้ผลิตมาร่วมมือกันทำคู่มื
อืมอืม อืม อ๋อทำคู่มือก่อน
อแห่งชาติขึ้น
โอ้
ให้ครอบคลุมทั้งไฟฟ้าเครื่องกลที่ใช้ในอาคารกับโรงงาน
อา อา
ครับ
ที่มีมาตรฐาน
ให้ได้มาตรฐานที่เกี่ยวโยงกันตั้งแต่ว่าเกี่ยวโยงกับผลิตภัณฑ์การออกแบบการติดตั้งเราต้องให้อยู่ในเกณฑ์อันเดียวกันครับ
อืม โอ้โฮ นี่สมาคมเนี่ยคิดระดับประเทศเลยนะ แล้วก็พอเราได้มาตรฐานเสร็จแล้วทีนี้มาต่อยอดสถาบันการศึกษา
ทีนี้เราใช้เวลาทำอยู่ประมาณ ช่วงโควิด3 ปีกว่า
อืม
คู่มือทั้งหมดตอนนี้ออกมาเกือบ20คู่มือ
อืม
นะครับช่วงที่ออกมาเราก็เริ่มเห็นว่าตัวนี้ นะครับมันมีประโยชน์กับสังคมอย่างยิ่ง
อืม
เราก็มาคิดถึงเรื่องโครงการ CSV ขึ้น
อืม
โดยที่ว่านอกจากทำคู่มือแล้วเราก็มาทำเรื่อง Academy TEMCA Academy แล้วเราก็พยายามมาคิดถึงเรื่องว่าเอ๊ะเราส่งคุณค่าสังคมไง
อืมอืม อืม
เน้นในเรื่องนวัตกรรมการติดตั้ง
อืมอืม
นะครับอันนี้เราก็คิดโครงการนี้ขึ้น
อืมอืมอืม
การนี้ขณะที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็ มีหน่วยงานที่เข้ามาติดต่อกับเรานะครับเราก็ไปเกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงาน
อืม อืม
นะครับไปเกี่ยวข้องกับภาคการศึกษาอย่างเช่นมหาลัยก็เข้ามาเอาคู่มือเราไปทำเป็นหลักสูตรสอนเด็กปริญญาตรีนะครับตอนนี้ที่เอาไปแล้วเมื่อปีที่แล้วและปีนี้ทำต่อก็มี
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ครับ
แล้วก็นี้ก็มีสถาบันการศึกษาระดับปริญญาตรีมีอีกหลายที่ที่ติดต่อเข้ามา
อืมอืม
ทีนี้เราก็มาพูดถึงการอาชีวะ
อาเพราะน้องๆเหล่านี้คือแรงงานสำคัญเลยนะ
นะครับ
อืม
น้องๆเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่าอย่างนี้ประเทศเราวันนี้เนี่ย ปัญหาใหญ่คือว่าเราจะพัฒนาคนยังไง
อืม
เราจะยกระดับคุณภาพคนที่อยู่ในภาควิศวกรรม
อืม อืม
ภาควิศวกรรมเนี่ยไม่ใช่มีแต่ทางด้านผลิตวิศวกรนะครับ
อืม อืม
รวมมาถึงภาคแรงงานรวมมาถึงภาคที่มันเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม
น้องๆที่ ต้องการความรู้เรื่องนี้ไป
อืมอืม
เป็นช่างเป็นอะไรนะครับ
อืมอืม
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันต้องแข่งขันกันระดับสากลเลยนะอาจารย์นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะถือว่ามันเป็น global แล้ว ถ้ามีความรู้ความสามารถมีมาตรฐานอย่างที่พี่ว่านะ
ครับ
ผ่านเอกสารผ่านตำรา และส่งต่อให้เขาสามารถทำงานได้ทั่วโลกเนี่ยโอ้ถือว่าโอเคเลยนะอาจารย์ได้รับข้อมูลจากตรงนี้มาแล้วเริ่มต้นยังไงฮะที่สถาบัน
เดี๋ยวย้อนกลับไปคู่มือที่ท่านนายก นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็ทางสมาคมพอเรารู้ว่า เราจัดแบบนี้ทางสมาคมมีคู่มือละ
อืม
แต่คู่มือของสมาคมเนี่ยบางครั้งเนี่ย advance เพราะว่าไปจับกับมหาลัยแล้ว
ครับ
อืม
ทางสมาคมก็ให้เราไปทำหลักสูตรร่วมกันทำคู่มือเพื่อมาสู่ระดับ
อ๋อ
อาชีวศึกษา เพราะว่ามันก็จะมีหลายขั้นอย่างที่อาจารย์บอกไปใช่ไหมคะว่าหลายระดับค่ะถ้าเป็นระดับสูงเนี่ยเดี๋ยวเด็กเรา
เอ่อ หลายระดับอืมอืม อืม
มันต้องทำแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อา
ครับครับ
เราก็มีคุณครูของเราไปทำคู่มือร่วมกับทาง
ๆอืม
ครับ
สมาคม
อันแสดงว่า
เพื่อที่จะเอามาใช้ในระดับ
วันนี้แสดงว่าคู่มือของพี่เนี่ยมีทั้งระดับมหาวิทยาลัยระดับอาชีวศึกษาที่เริ่มจับมือกันทำเรื่องเอกสารถูก
ของเรา
ครับ
ต้องไหมครับ ยากไหมอาจารย์
คือในส่วนของเราจะเป็นคู่มือที่เอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน
อืม
คือสมาคมบอกว่าถ้าเรียนสาขานี้เด็กจะต้องรู้เรื่องนี้แล้วขั้นตอนจะต้องเป็นตามมาตรฐานของแบบนี้นะ
ครับ
อืมอืม
ค่ะ เราก็จะเอาเนื้อหาขั้นนั้น
อืม
มาใส่กับบทเรียนของเรา
อ๋อ
แทรกเข้าไปบูรณาการว่า
ปรับหลักสูตรเนื้อหาให้ตรงกับค่วามต้องการของผู้ประกอบการ
ใช ใช่ค่ะ
อาจารย์ได้ผลิตคนได้ไปใช้งานได้ตรงๆแล้วก็มีคุณค่า
ใช่ค่ะ เราก็ส่งคุณครูของเราไปร่วมกับทางสมาคมในส่วนที่เป็นตรงนี้นะคะช่วยกันทำออกมาเพิ่มเนื้อหาเข้าไปทำอะไรเข้าไป
อืม อืม อืม
เพื่อเด็กที่จบออกมา จะได้รู้ว่าเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือหรือฝั่งทางเนี้ย
ครับ
อืม
มีกระบวนการทำงานอย่างไร
วันนี้เด็กเหล่านี้ผ่านกระบวนการนี้จบมายังฮะ
มีจบไปแล้ว3รุ่นค่ะ
เสียงตอบรับเป็นไง
ต้องบอกว่าตอนที่ไปอยู่กับทางบริษัทภายใต้สมาคม
อืม
สมมุติว่าเขาไปเขามีพื้นฐาน3
อืม
แต่พอทำไปเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทางผู้ประกอบการก็บอกว่า
อืม
แค่นี้ ก็ดีแล้วการที่เขาพัฒนาตนเองได้การที่เขาเปิดรับสิ่งใหม่ๆพร้อมที่จะเรียนรู้เพราะทางนี้เทคโนโลยีทางแต่ละบริษัทไม่เคยหยุดนิ่ง
อืมอืม
ครับ
อืม
เขามีเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะ
อืม
สิ่งที่ทางสถานประกอบการอยากได้ก็คือการใฝ่เรียนใฝ่รู้ การพัฒนาตนเอง
อืม อืม
แล้วเขาก็ทำได้จริงๆค่ะ
ครับโอ้โฮ
ทางสถานประกอบการที่เราส่งนักศึกษาไปฝึกงานเนี่ย
อืม
พร้อมที่จะรับ เข้าทำงานแต่บางครั้งเด็กนั่นแหละค่ะที่
อืม อืมๆ
ขอไปคิดก่อนอยากเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ้าวกลับเป็นตัวเด็กเองที่ยังลังเล
ใช่ค่ะ
แต่ทางนี้บริษัทเหล่านี้ที่เป็นเครือข่ายเขาเนี่ยเขาพบ
เพราะฝึกมากับมือค่ะ
โอ
ครับ
พร้อม้ที่จะรับ
นี่พี่เท่ากับไปช้อนเข้ามาเลยนะ
ครับ
มาจากต้นทางเลยนะ
ครับ
สู่กระบวนการเลยการให้ความรู้ความสามารถแต่ขึ้นอยู่กับเด็กแต่จะเอาขนาดไหนอย่างไร
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วอาจารย์มีป้อนให้เขาเพียงพอเหรอฮะ
ตอนนี้ เด็กยังไม่ได้เข้าไปทำงานในบางบริษัทอะค่ะยังไม่ได้เข้าไปกับทางสมาคมเลย เด็กยังเลือกที่จะเรียนต่อ
เด็กส่วนใหญ่เลือกเรียนต่อแต่ถ้าเด็กตัดสินใจจะทำงานมีงานทำแน่นอน
ใช่ค่ะ มีงานทำแน่นอนอย่างที่บอกว่า
มีงานทำแน่นอนเลยครับ
500 บริษัทภายใต้สมาคมอะค่ะ
ครับ
อาจารย์ท่าน
นายก
นายกครับท่านมั่นใจไงกับเด็กเหล่านี้สามารถที่ไปทำงานได้
คือเรียนอย่างนี้นะครับคือการที่เราสร้างคนให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันโดยใช้คู่มือก่อน
อา คู่มือ
คู่มืออันนี้สามารถไปทำเป็นหลักสูตรสอน
ค่ะ
น้องๆที่อาชีวะได้เอาไปสอนเด็กเรียนวิศวะได้ปริญญาตรีได้เอาไปสอนช่าง
อา อา
ได้แต่ตรงนี้เนี่ยคือหมายถึงว่ามันเป็นข้อมูลที่มีมาตรฐาน
มาตรฐาน
ผ่านจากการทำงานร่วมกันของผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศไม่ว่าจากหน่วยงานต่างๆภาคการศึกษาภาคการผลิต ภาคทางด้าน ผู้ประกอบการ
ท่านนายกเริ่มจากคู่มือผมเข้าใจถูกนะมีทั้งคู่มือระบบไฟฟ้า
ครับ
ระบบเครื่องปรับอากาศ
ครับ
นะครับระบบประปา
ครับ
ระบบสื่อสารมีหมดเลย
ครับ ครับ
ทุกคนเนี่ยคู่มือนี้ถ้าเอาไปใช้ในมาตรฐานแน่เพราะว่าผ่านการคิดมาหลายส่วน หลายภาคส่วนทั้งรัฐทั้งเอกชน
ครับ
โอ้โห วันนี้เนี่ยจะต่อยอดกันเขาต่อครับอาจารย์
พอทางสมาคมมีคู่มือใช่ไหมคะวันนั้นเราก็มีโอกาสได้นั่งคุยกันเพราะว่าตอนนี้สมาคมกำลังขยายเนาะท่านนายกคะกำลังขยายไปสู่ระดับสถาบันการอาชีวศึกษาได้เชิญกันมาร่วมประชุมแล้วเพราะว่าทางนี้มีบริษัทเยอะพร้อมที่จะสนับสนุนการผลิตและพัฒนากำลังคนของเราอยู่แล้ว
ครับ
ในส่วนที่เราคุยกันไว้ว่าเราจะต่อยอดอย่างไรโดยเฉพาะสาขาเทคนิคการจัดการอาคารของเรา
ครับ
ท่านบอกว่า บริษัทต่างๆยังต้องการพัฒนาช่าง ในสถานประกอบการ บางคนอาจจะมีทักษะมานานแล้วมันล้าสมัยอาจจะอยาก upskill reskill โดยเฉพาะในสาขาเทคนิคการจัดการอาคารที่มันมีแบ่งอาชีพด้านสุขาภิบาลนะคะท่านนายก
ครับครับ
ด้านไฟฟ้าด้านแอร์เราก็เลยมาคุยกันว่า ถ้าทางนี้มีคู่มือแล้วทางเรา มีคุณครูมีหลักสูตรบ้างอยู่แล้วเราอยากทำงานร่วมกันโดยลักษณะการจัดฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นที่จะ
ครับ
reskill พนักงานในแต่ละบริษัทค่ะ
โอ้โหคือทางด้านนี้ผู้อำนวย
ซึ่งท่านจะเป็นผู้
ก็
การเนี่ยสนใจที่จะออกแบบหลักสูตรเป็นระยะสั้นเพื่อตอบโจทย์แต่ร่วมกันทางนี้
ประสานงาน แต่ร่วมกันนะคะ ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อจะเอาคนที่เขาทำงานแล้วอาจจะโอ้โหมันไม่ทันสมัยนะกลับมาเรียนใหม่กลับมาฝึกใหม่อันนี้จะได้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ก็เรียนคุณปูนะครับว่าวิทยาลัย เทคนิคการอาชีวะที่ปทุมธานีเนี่ยอยู่ใกล้สถานประกอบการที่เป็นอุตสาหกรรมเยอะ นะครับซึ่งเมื่อผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดี ในการที่เราเข้าไป ช่วยยกระดับ
อืม
ฝีมือของคนขึ้นไม่ว่าวิศวกรไม่ว่าช่าง
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าในอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยต้องการปรับเปลี่ยนให้เป็นอย่างเช่นเป็น smart plant
อืม
อือฮึ
นะให้ระบบผลิตที่มี เป็นระบบอัตโนมัติขึ้น เพราะนั้นต้องการจะ
อืม
reskill upskill
อืม
นะครับผมเชื่อตลาดตรงนี้นะครับถ้าเรา
อืม
สามารถจะร่วมมือกันระหว่างสมาคมกับทางวิทยาลัย
อืม
วิทยาลัย
นะครับ
อืม
ก็สามารถที่จะยกระดับ ความสามารถการผลิตของอุตสาหกรรมได้
อืม อืมอืมอืมผมถามอาจารย์อย่างนี้ครับท่านผู้อำนวยการ ถ้าก่อนที่มาเจอทางสมาคมนะเทมกาอาจารย์ดูแลหลักสูตรแล้วทำหลักสูตรกันยังไง
ค่ะ เอาตรงๆนะคะ
เออ
<laughs> คือแต่ก่อนเราทำหลักสูตรเนี่ยเราก็ดู ศักยภาพของแต่ละสถานศึกษาแต่เราจะมีหลักสูตรแกนกลางอยู่แล้ว
เออ มีแกนกลางหนึ่ง
มีแกนกลางแต่
เออ
เราจะพัฒนาแต่ละสถานศึกษาหรือรายวิชาไปอย่างไรมันก็เหมือนนั่งคิดเองแล้วก็ไปฟังจากแต่ละสถานประกอบการเวลาส่งเด็กไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
เราไม่ได้มีแบบ ชั้นนำแบบนี้มาบอกเราที่แบบครบวงจร
เออ อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้ก็ต้องนำเรียนคุณปูแบบนี้ว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาของเราที่เรียกกันว่าชื่อย่อนะคะ
อืม
สอสเนี่ยค่ะในปีนี้ได้มีการพัฒนาหลักสูตรทั้งปวชและปวส
อืม อืม อืม
เพื่อตอบโจทย์สถานประกอบการ
อืม
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ
โอ
ใน้ปี 67 จะใช้พร้อมกันทั้งปวชและปวสเลยเพราะฉะนั้นในแต่ละวิทยาลัยที่ใช้หลักสูตรใดแล้วเมื่อเด็กเรียนจบไปกำลังจะจบเราจะต้องประสานงานกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเพื่อขอใบ
อืม อืม
certificate
เออ
ได้
เออ
เด็กจะได้อาชีพอะไรจะมีบอกหมดเลยค่ะอันนี้คือความแบบ
โอ้โฮรายละเอียดเลย โอ้
กาวหน้าของสอสค่ะท่าน
คุ้ณผู้ชมครับที่ผมถามท่านผู้อำนวยการแบบนี้ครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะสงสัยว่าการทำหลักสูตรแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความยากเหมือนกันนะครับที่จะเอาองค์ความรู้เนี่ยโอ้โหมาอยู่ที่เดียวกันเพราะว่าต้องไปหา
ใช
จากหลายแห่ล่งแต่วันนี้ผู้ประกอบการเข้ามาหาถึงที่แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่ององค์ความรู้ต่างๆแล้วก็หลายระดับหลายผู้เชี่ยวชาญมันจะทำให้หลักสูตรของอาจารย์เนี่ยออกแบบมาเนี่ยมันตรงกับตลาดแรงงานจริงๆและไปใช้งานได้จริงและยิ่งได้ใบ
ใช่ค่ะ
certificate ได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นใบการันตีนะเพราะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องดูเรื่องความปลอดภัยระบบไฟฟ้าในบ้านไฟต่อไฟต้องมีมาตรฐานทำไงให้เกิดความปลอดภัยต่อเครื่องปรับอากาศและอีกหลายส่วนเนี่ย skill เหล่านี้มันต้องมีความเฉพาะทางถูกไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอ้โหอ่ะวันนี้นะครับพึงพอใจยัง ระดับนี้
วันนี้เราถือว่าเราได้มีความ ก้าวหน้าขึ้นโครงการนี้
อืม
เราเริ่มมี ภาคการศึกษา เข้ามาร่วม กันสร้างสรรค์กับเรา
อืม
เราถือว่าก็เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ
อืม
ก็ได้ความสนับสนุนจากท่านผอ.
อืม
ในการสนับสนุนใน เฟสแรก
ครับ
สัก 2-3 ปีที่ผ่านมา
อืมอืม
วันนี้เราก็มาร่วมกับวิทยาลัยเทคนิค
อืม
ภาคกลาง
ครับ
มีประมาณ 16 วิทยาลัยเทคนิค
อืม
ก็สนใจอย่างยิ่งได้คุยกันประชุมไป2รอบแล้ว
อืม
และเข้าใจว่าเขาบอกว่าทางผู้บริหารทั้งหมดบอกว่าจะพยายาม ทำเรื่องนี้ให้เสร็จเร็วที่สุดเพื่อเป็นรูปธรรมขึ้น
อืม อืม
ครับก็ เรียนว่าจริงๆประเทศเรา นะครับ เหมือนที่ท่านผอ.พูดถึงนะครับคุณปู่ครับปัญหาของเรามันไม่ได้มีเฉพาะ ในสถานประกอบการเท่านั้น
ครับ
ภาคสังคม
อืม
คุณปูจะได้ยินคำว่า Smart City
อืม
Smart Community หรือสังคมเล็กๆเราก็ต้องการผู้
อืม อืม
ชำนาญการเรื่องไฟฟ้าเครื่องกล
อืมอืมอืม
ไปทำยังไงมันเกิดความเป็น smart ขึ้น
อืม
ทำยังไงทั้งประเทศเราใช้มาตรฐานเดียวกัน
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นความมุ่งหวัง
อืม
ของสมาคมคิดว่าจะขับเคลื่อนเรื่องนี้
อืมอ้าวอาจารย์ในฐานะที่เป็นเหมือนกับต้นแบบเนาะผมพูดได้ไหมอาจารย์เป็นต้นแบบ
ถ้าเป็นสาขานี้แล้วก็การร่วมมือที่มีความเข้มแข็งค่ะ
สาขานี้เกี่ยวกับเรื่องการไฟฟ้านะ และเครื่องกลเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์เป็นต้นแบบที่อาชีวะนะ อาการชีวศึกษาที่ปทุมธานีเนี่ยกับอีก10กว่าสถาบันเนี่ย ความยากง่ายมันอยู่ตรงไหนอาจารย์
โครงการที่จะเริ่มต่อไป
ครับ
คือสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง2อย่างที่ท่านนายกนำเรียนไปมีสถานศึกษาภายใต้
อืม
สถาบันเนี่ยประมาณ16แห่งแต่ก็มีคนสนใจ18แห่ง
อืมอืม อืม
นะคะความยากก็คือว่า แต่ละวิทยาลัย
อืม
จะมีความ ศักยภาพของแต่
ความพร้อม
ความพร้อมและศักยภาพของครูแตกต่างกัน
โอ้
ค่ะและทีนี้การอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มีส่วน
โอ้ อืม
ความกล้าที่จะเปลี่ยนของผู้อำนวยการก็สำคัญ
อืม ไอ้นี่ผมว่าสำคัญมากนะ
ครับสำคัญนะ
จริงไหมพี่วิทยาศักดิ์
สำคัญนะ
คือที่ผมถามอาจารย์ตรงๆอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ามันทำได้ใน16สถาบันที่ตั้งใจไว้นะโหมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยแต่สำคัญคือผู้บริหารจะเข้าใจอย่างที่ท่านผู้อำนวยการเข้าใจเหมือนสัมผัสกับ TEMCA โดยตรงหรือเปล่า
เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่หนูอยากจะบอก กับทุกสถานศึกษา
อืม
ว่าในการจัดการศึกษาโดยเฉพาะการผลิตและพัฒนากำลังคนด้านอาชีวะเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ไม่มีใครสามารถทำได้เพียงผู้เดียวแต่ละสถานศึกษาต่อให้ครูเก่งอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้เด็กเก่งได้ถ้าเรา ไม่มี partner ที่ดีและมีศักยภาพ
โอ้โห
โดยเฉพาะ TEMCA
อืม
เพราะว่า ภาครัฐไม่สามารถสนับสนุนอุปกรณ์
อืม
ทรัพยากรต่างๆที่จะสร้างเด็กให้เก่งได้
อืม อืมอืม
เทคโนโลยีเปลี่ยนไปทุกวัน
อืม
แต่ภาคเอกชนแต่ละบริษัททุกบริษัทพยายามถีบตัวแข่งกันเพื่อให้
อืม
แต่ละบริษัทของตัวเองเนี่ย
อืม
มีสิ่งดีๆ
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้ร่วมมือกับสมาคม
อืม
เราจะไม่พูดบริษัทนะคะณตรงนี้เพราะอยากจะบอกว่าการร่วมมือกับสมาคมใดสมาคมหนึ่งมีความเข้มแข็งกว่ากับการร่วมมือกับบริษัท
อืมอืม
เทมก้าก็เช่นกันหนูจะไม่ไปประสานงานโดยตรงกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งแต่เราจะเข้าไปในการไปหาสมาคม
อืม อืม โอ้โหขอบคุณมาก
ก็อยากจะบอกว่า อย่าจัดอะไรคนเดียวเลย
อืมอืม
มีเพื่อนจัดดีที่สุด
อืม
โดยเฉพาะเพื่อนที่มีศักยภาพ
โอ้โหนี่ครับขอฝากผ่านรายการผมไปเลยนะทางผู้อำนวยการสถาบันอาชีวะนะเอาแค่16สถาบันในภาคกลางนะเขาเรียกว่าภาคกลาง2เหรอครับ
ครับ
ภาคกลาง2จะมีค่ะที่ตั้งจะอยู่ที่ลพบุรีจะมีสถานศึกษาภายใต้สถาบันอีก16แห่ง
อืม ครับ
แต่มีคนสนใจเห็นว่า18แห่งนะคะท่าน
โอ้โห
ครับครับอัน
วันนั้น 18
18 แห่งเลยเออ
นี้ต้องชื่นชมท่านผอ.อย่างยิ่งนะ
เอ้าโอ้โหพูดขนาดนี้นี่กล้าพูดเนี่ยไม่ธรรมดานะ
นี่จริง ต้องชื่นชมเลยต้องชื่นชมเลยคือกล้าหาญมากที่เข้ามาเนี่ยในเรื่องของ
เออ
เปลี่ยนแปลงหลักสูตร
อืม
โดยที่มันเป็นเรื่องใหม่มากนะ
อืม
เพราะ TEMCA ทำตอนเมื่อ 3-4 ปีแล้วก็
ค่ะ
เราเริ่มทำตอนที่โค
อืม
วิดมาปุ๊บเราทำเรื่องนี้เลย
อืมอืม
แล้วก็เริ่มร่วมมือกับทางท่านผอ.พอเขาฟังโครงการฟังนโยบาย
อืม
ท่านก็กระโดดมาร่วมมือเลย
อืม
นะครับแล้วโครงการวันนี้เราก็ถือว่า สามารถอวดได้เลยนะครับว่าโครงการนี้สามารถต่อยอดได้
อืมอืม
มีความสำลิดผล
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ก็ดีใจนะครับที่เห็นที่ทางผอ.ท่านเนี่ยนะเห็นโครงการนี้แล้วก็เห็นถึงความมุ่งมั่นอยากพัฒนา
อืม ครับ
นะน้องๆนักศึกษาให้มีความนะมีความสามารถมากขึ้นครับ
อืม ครับอ้าวนะโอ้โหเสียดายเวลาจะหมดแล้วครับเจ้าที่ให้เวลาผมเหลืออีก
ครับ
2-3 นาทีนะผมกำลังสนใจอยู่นะแต่วันนี้ เอาถึงนะครับความคาดหวังของท่านผู้อำนวยการนะ ฝากไปถึงนี่เลยคุณพ่อคุณแม่ผมเริ่มคุณแม่คุณแม่ก่อนเพราะเป็นคนส่งเสียเรียนนะครับนะและน้องๆนะที่ลังเลที่จะเรียนอาชีวะในโลกยุคปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนเดิมจริงๆอ้าวฝากเลยครับ
ค่ะก็ขอฝากไปยังผู้ชมทุกท่านนะคะโดยเฉพาะ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกกำลังตัดสินใจว่าจะเรียนอะไรดีขอฝาก การเรียนสายอาชีพ ในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาซึ่งปัจจุบันนี้เรากำลัง เปลี่ยนแปลงหลักสูตรเพื่อที่จะพัฒนากำลังคนให้มีศักยภาพมากขึ้นแล้วการอาชีวศึกษาของเรานะคะโดยท่าน ยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้สนับสนุนการจัดการศึกษาทวิภาคีและมีนโยบายที่จะเพิ่มยอดผู้เรียนทวิภาคีเพราะว่าทวิภาคีจะช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงมีรายได้ระหว่างเรียนและเป็นการตอบโจทย์นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีที่ไปไม่มีที่เรียน คิดถึงสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทุกแห่งค่ะ
โอ้โหนะครับอ้าวพี่บุญศักดิ์ครับในฐานะเป็นสมาคมนะ ยังยืนยันเลยหนักแน่นเลยว่าจะสนับสนุนอาชีวศึกษาทั่วประเทศต่อไปเชิญนะ
ครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเรียนว่าโครงการที่เราทำเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนทุกภาคส่วนไม่ว่าภาครัฐนะครับภาคการศึกษา ตั้งแต่มหาลัยนะครับตั้งแต่ภาคอาชีวะ แม้แต่ภาค กระทรวงแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ไปยังผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับ สมาคมต่างๆที่เป็นพันธมิตรเครือข่าย ก็อยากมาช่วยกันสนับสนุนโครงการนี้นะครับ ให้ สังคมเราเนี่ยปลอดภัยน่าอยู่ยิ่งขึ้น และก็ที่ดีใจอย่างยิ่งเลยนะครับ คือที่ได้รับการสนับสนุนจากผม.อย่างต่อเนื่อง และวันนี้ผมส่งผลลัพธ์ไปถึงอาชีวะภาคกลางที่เข้ามาจะทำต้นแบบนี้ เพื่อทำให้อาชีวะทั้งประเทศได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการพัฒนาฝีมือ หรือพัฒนาทักษะของคนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเราต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ ต้องเป็นปัจจุบัน
อืม
และก็เป็นจริง
ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถจะแข่งขันได้
อืม
ในสากลด้วยในเวทีสากลด้วยครับ
อืม ครับโอ้โหเยี่ยมจริงๆครับขอบคุณทั้งสองท่านครับที่เกียรติรายการรักเมืองไทยครับโอกาส
ครับ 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หน้าผมจะติดตามผลงานของอาจารย์นะและผลงานของพี่นะครับเพื่อมาให้น้องๆได้เห็นเป็นประจักษ์ว่ามันสำเร็จจริงและได้งานทำจริงอย่างที่ตั้งใจนะครับวันนี้เสียดายเกินครับเวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนนะครับผู้ชมสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีผ่านช่องทาง True Vision ช่อง 784 และอีกหลายแพลตฟอร์มครับวันนี้แขกรับเชิญและผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ